น่าอิจฉาจริง ๆ นะครับ พบกับเขาได้เลยครับไอซ์ V8 ครับ
เมื่อรักครั้งแรกกำลังจะนำพาคนสองคนเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่โชคชะตากลับเล่นตลกให้คนสองคนต้องจากกัน ใครจะทำให้รักครั้งนี้สมหวังอีกครั้ง
จริงอยู่ ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ไม่จำเป็นต้องบอก ฉันเชื่อ คุณค่าที่ใจนั้นเหนือกว่าสิ่งใด รู้ ดี และไม่ต้องการพิธีอะไรที่มากมาย เพราะเข้าใจ มั่นใจในเธอทุกครั้ง ตลอดมา แต่ว่าวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็นต่างจากวันนั้น ทั้งที่จิตใจฉันเองอยากจะเข้มแข็ง แต่ว่าเรี่ยวแรงบอกว่าฉันคงทนเข้าใจเธอ ไม่ได้ รู้สึกอ่อนล้า จนใจฉันกลัว ทนไม่ไหว โปรดเถอะนะ แสดงว่าเธอรักฉันในครั้งหนึ่ง กอดจูบฉัน เบาๆเหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อน โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกที โปรดเธอ นะ แสดงว่าเธอรักฉัน อีกครั้งหนึ่ง กอดจูบฉัน เหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อนโปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกที โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ
เขาพูดอะไรอ่ะไอ้เขามาพูดอะไร
ค่ะ เขาพูดว่า
ไม่ข้าม
พี่ขอโทษ
อ๋อ แล้วด่าอะไรก็เดินหนีไป ผมแข็งชิบหายเลย <laughs> ก็เดินหนีไป ผมแข็งชิบหาย เห็นบอกว่าลูบหัว มือแบบ ไม่ค่อยมั่นใจไงไม่รู้พี่ไม่รู้จักเพลงนี้ไม่รู้ เพลงใครอ่ะ
ของพี่รัดเกล้าค่ะ
อ๋อ ตงเหน่ง ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตงเหน่ง ไม่ค่อยได้ฟัง เพลงเท่าไหร่ ทำไมถึงเอาเพลงตงเหน่งมาร้อง
ชอบมากตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเพลงมัน
โอ้ยจะบอกงี้ต้องเหน่งโกรธนะ
<laughs> ก็ตั้งแต่เด็กกว่านี้ <laughs> นิดหน่อยค่ะก็ แล้วแม่บอกว่าไอ้ร้องเพลงนี้เพราะค่ะ ก็เลยเขียนไว้ด้วยในใบที่ตอนสมัครอะค่ะ แล้วก็พี่เขาก็เอามาให้เลือกก็แบบไม่คิดเลยค่ะอีก 3 เพลงเอาอันนี้แน่ๆ
เอานี้แน่ๆเอานี้แน่ๆเป็นเพลงที่คุ้นชินว่างั้น
ก็ไม่ได้ร้องบ่อยค่ะแต่ฟังบ่อยมากแล้วก็เคยร้องครั้งหนึ่งแม่ชอบก็เลยแบบจำเพราะแม่ไม่ค่อยชอบเพลงที่ไอ้ร้องเท่าไหร่
อ๋อ
แบบหมายถึงเขาจะไม่เขาฟังจนชินแบบเขาไม่ค่อยได้ชมอะค่ะนานๆเขาจะชมขึ้นมาสักเพลงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพิเศษจริงๆ จะบอกว่า จะถามดีกว่า เอาต้องเหน่งเป็นแม่แบบไหม
หนูว่าในเรื่องของเสียงร้องก็นิดหน่อยค่ะแต่ว่าเท่าที่หนูเคยดูเพลงนี้แล้วดูพี่เขาเล่นคอนเสิร์ตนะคะมันเป็นแบบว่า พี่เขาดูมีความสุขกับการร้องเพลงนี้มากนะคะจะไม่มีอารมณ์เศร้าเลยแบบยิ้มทั้งเพลงแล้วเพลงมันกลายเป็นเพลงรักอบอุ่นไปเลยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยแบบเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า เสียงพี่เขาแบบอบอุ่นมาก
โชว์มันมีสองแบบพวกเรา แบบหนึ่งก็คือเราเป็นตัวละครตัวที่ร้องเพลงอยู่ กับอีกแบบเป็นตัวสื่อสาร มีคนส่งมาให้แล้วเราเป็นตัวสื่อไป อย่างที่ต้องเหน่งทำ บอกว่าร้องเพลงเศร้าด้วยความอบอุ่นความยิ้มแย้มคือแค่เป็นแค่ตัวแทน แต่ไม่ได้เป็นตัวละครที่อยู่ในเพลง แต่ถ้าเป็นโชว์เงี้ยเราคือตัวละครเพราะเราร้องด้วยแล้วก็มีคนที่มาเล่น ถ้าเป็นเราเป็นแค่ตัวแทนเราจะตลก เป็นตัวสื่อสาร มาส่งมาใช้ไงคงไม่ใช่แต่เราเป็นตัวละครที่ต้องเล่นตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นมันต้อง เหมือนเอาอารมณ์เพลงนะมาเข้ากับอารมณ์เรื่องราวด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้ อย่างที่ว่าตั้งแต่แรกสมาธิมันแตกกระสานสั่นเสียงคือต้องทำยังไงวะต้องเดินไปยังไงวะ อย่าว่าแต่เราที่ร้องเพลงอ่ะ พี่สังเกตดูแล้วว่าเอ็กซ่าคนเมื่อกี้จะรูปผมมันก็ยังเก้ๆกังๆถามดูอาจจะไม่เคยมีแฟนก็ได้ไม่เคยปลอบแฟนไม่เคย ต้องทำยังไงให้รู้สึกว่า ส่งมาให้ไอ้มันจะได้มี อัพขึ้นมาได้อีกอ่ะ ให้นี่จะดันหัวออกไปหรือยังไงวะ ทำแล้วมันเขินๆนะมันขัดเขินมากซึ่งอันนี้เป็นทุกคนที่บอกได้เลยว่าเป็นทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ย ต้องมาอยู่ๆมันต้องมาเชี่ยวชาญขนาดนั้นพอประสบการณ์มันมาเป๊ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ทำไมบางคนเล่นเป็นคนบ้าได้ทั้งที่ไม่เคยบ้าบางคนที่เป็นโรคใกล้ตายได้เขาก็ไม่เคยเป็นใกล้ตายแต่เขาจับ จุดของมนุษย์ตรงนั้นออกมา แล้วมาขยายให้คนดูรู้สึกว่าเขาเป็นจริงแล้วสร้างให้คนดูเชื่อภายในเพลงกี่นาที3 นาทีกว่า ถ้าเชื่อตั้งแต่ intro ได้มันสุดยอด ถ้าท่อนแรกแล้วคนเชื่อที่เหลืออะไรก็ได้เชื่อหมดแล้ว เชื่อหมดแล้วนี่พี่พูดถึงคนที่ไม่รู้จักเรา24ชั่วโมงนะพูดถึงคนที่มาเห็นเนี่ยเป้งแค่3 นาทีกว่าในเพลง อะไรวะโซ่ดู ไปสิครับ เปียกเลย แต่ดูแล้วแก่ โอ้ทำไมอ่ะชอบทำผมงี้เหรอ เขาทำให้
พี่เขาทำให้ค่ะ
บ่นไปเลย <laughs> ทะเลาะกับช่างผมอีก ให้เข้ากับเพลงนั่งดูแล้วมันแบบใช่ไหมผู้ชาย
ให้ทำเป็นเจ้าสาวค่ะ
มาขอโทษโอเคจ้ะ